Ladies and gentlemen, boys and girls, you welcome back to my space, my G's. Bro, we have a real subject in here today, my G's. This one here is not a Hollywood movie. This one here is dropping down from the Thailand soldiers. The way these guys are performing in the battlefield, like the way these guys are trained, are be protective. Ladies and gentlemen, please fly with me. Let's go see this one. This one is something really serious. This is crazy. Damn.
ต่างชาติถึงกับต้องทึ่ง คิดว่าเป็นฉากหนังฮอลลีวูด เมื่อวานนี้เพจศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองพันรบพิเศษที่ สอง กรมรบพิเศษที่ หนึ่ง ได้เผยแพร่คลิป ปฏิบัติการรบเดือดยึดภูมะเขือ ความยาว หนึ่ง นาที เจ็ด วินาที ซึ่งสร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกออนไลน์ ภาพในคลิปเผยให้เห็นการปะทะกันอย่างดุเดือด
Wow.
ระหว่างทหารไทยและกัมพูชา ณ พื้นที่พิพาทภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษกระสุนปืนและเสียงระเบิดดังสนั่นไป
Bro, damn, this shit is getting real, real, real every day. Like the Cambodians, I, these niggas, I, I ain't backing down. Swear to God, bro. I, man, I didn't know that it was against the Cambodian soldiers, but damn, it is getting real tough every day.
ทั่วแนวสันปันน้ำ การเคลื่อนที่ของหน่วยรบพิเศษเต็มไปด้วยความกดดัน แต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยวของทหารไทยที่ต้องการปกป้องผืนแผ่นดิน ในที่สุด ปฏิบัติการก็สิ้นสุดลงด้วยชัยชนะของทหารไทย กองกำลังรบพิเศษสามารถยึดภูมะเขือกลับคืนมาได้สำเร็จ และได้ปักธงชาติไทยขึ้นบนยอดภูสูงชัน กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ชาวไทยทุกคนภาคภูมิใจ นั่นคือสัญลักษณ์
Bro, you know, um, ever since I, I saw the comparison between the Thailand soldiers and the Cambodian soldiers, bro, I know already that, okay, those Cambodians, they can only make noise, but they can go further. I know the Thailand soldiers are well more skilled than the Cambodians. For real, bro, they, this is a proof, bro. They, they took over. They won. Although this one was not a big, big stuff, but it's, it's a war too. So it's significant. And they came victorious, bro. That's cool.
แห่งเอกราชและอธิปไตยที่ไม่มีสิ่งใดมาทำลายได้ ภูมะเขือไม่ได้เป็นเพียงภูเขาธรรมดา แต่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทางการทหาร เนื่องจากตั้งอยู่บนแนวสันปันน้ำ ผู้ที่สามารถยึดครองได้จะสามารถมองเห็นปราสาทเขาพระวิหาร และควบคุมพื้นที่โดยรอบได้ทั้งหมด ดังนั้นการยึดภูมะเขือครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การทวงคืนแผ่นดิน แต่ยังเป็นการยืนยันถึงศักดิ์ศรี
Mm.
ความสามารถและความเสียสละของกองทัพไทย แล้วชาวต่างชาติเขาคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ ไปดูกันค่ะ โดยเริ่มจากคอมเมนต์แรก ดูออกเลยว่าไม่ใช่การจัดฉาก อะดรีนาลีน เสียงปืน และการเคลื่อนที่ ทุกอย่างบ่งบอกว่านี่
Bro, seeing these images, man, is like it's like a video movie.
Like, it's like a video game. Bro, it's crazy. You can't even imagine these scenes. Like, you can't even imagine what these soldiers are going through. Bro, real time, man, I don't I don't want to be there for real.
คือการรบจริง ไม่ใช่แค่โฆษณาชวนเชื่อ คอมเมนต์ต่อมา โห ฉากการยิงปะทะที่คูเลต นี่มันเข้มข้นสุดๆ วิธีที่หน่วยรบพิเศษไทย
Bro, <laughs> is it, bro?
เคลื่อนที่ภาย ใต้การยิงกดดันหนัก
Every everybody should be shocked of this one. Damn. Because there now you just need to respect the soldiers. Mostly the Thailand soldiers, because man, you know, they put their life in the front line. So damn, that that's a that's a lot.
กดตัวกับภูมิประเทศ แล้วประสานกับการยิงคุ้มกัน มันทำให้ผมนึกถึงหลาย ๆ คลิปการรบในยูเครนเลย ทั้งมุมยิงกดดัน การดันเพื่อยึดที่สูง แล้วสุดท้ายคือการปักธง มันคือสิ่งที่คาดว่าจะเห็นในสนามรบจริง ไม่ใช่แค่การฝึกซ้อม คอมเมนต์ต่อมา
Mm.
สังเกตสิว่าเขาเคลื่อนที่ขึ้นไป โดยมีฝ่ายหลังยิงคุ้มกันให้ นี่คือเทคนิคเดียวกับที่ยูเครนปรับใช้หลังปี สองพันยี่สิบสอง ห้ามปล่อยให้เพื่อนรุกไปลำพัง สิ่งที่น่าสนใจคือ การรบในภูเขามันคล้ายการรบในเพลาะมาก ทั้งการมองเห็นที่จำกัด การหาที่กำบังคือชีวิต และการปักธงในตอนท้าย มันช่างเป็นสัญลักษณ์แบบสุดๆ คอมเมนต์ต่อมา จะเห็นเลยว่าทำไมกัมพูชาถึงถอยออกมา เพราะทหารไทยตั้งแนวยาว แน่นอนพร้อมการยิงไขว้ มันหมายความว่าการบุกทุกครั้งจะโดนกด
<laughs> People notice that, okay, the Thailand soldiers, you know, they're smart, they're intelligent. I can say I can say they're more intelligent than the Cambodian ones because, bro, you know, if if they back if they back off, meaning that, you know, they couldn't they couldn't handle it no more. So they just they just gotta go, bro. It was too heavy for them to to captivate.
จนแตกก่อนถึงยอดเขา คลาสสิกเลยของการครองที่สูง คอมเมนต์ต่อมาเห็นได้ชัดเลยว่าทหารไทยใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ พวกเขาไม่ได้บุกอย่างสุ่มสี่สุ่มห้า แต่ค่อยๆ เคลื่อนพลแบบกดดันฝ่ายตรงข้ามไปด้วย
Mm.
นี่คือตัวอย่างตำราของยุทธวิธีทหารราบเบา
Yeah.
กัมพูชาไม่มีทางสู้การฝึกและการประสานงานระดับนี้ได้หรอก คอมเมนต์ต่อมา ไม่แปลกใจเลยที่กัมพูชาแพ้ในศึกย่อยนี้ เพราะทหารกัมพูชาหลายครั้งดูเหมือนกองกำลังติดอาวุธสมัครเล่น มากกว่าจะเป็นทหารประจำการจริง ๆ ตัดภาพไปที่ไทยที่ส่งหน่วยรบพิเศษ
<laughs>
อาวุธดีกว่า ฝึกมาดีกว่า และมีวินัยมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด คอมเมนต์ต่อมา หากมองตามประวัติศาสตร์การปะทะตามชายแดนไทยกัมพูชา รถถังไม่เคยมีบทบาทเด่นมาก่อน ครั้งนี้อาจหมายถึงไทยต้องการโชว์รถถังรุ่นใหม่อย่าง วี ที สี่ หรือแค่พยายามควบคุมภาพลักษณ์ด้วยการแสดงศักยภาพรบแบบผสมเหล่า ไม่ว่าทางไหนก็ตาม มันก็ทำให้ตั้งคำถามว่า พวกเขาพร้อมจะยกระดับไปไกลแค่ไหน คอมเมนต์ต่อมา น่าสนใจนะ
But really, how far are they willing to go with this war for thing? Are they are they planning to like, you know, go for decades or what? Because bro, I know it just started recently, but you just need to end up with it real quick because it's go- it's gonna cost more lives. I think the Cambodians should just stop all this bullshit and the collaboration with other countries if they have such. You know, this this whole thing should just come to an end. But anyway, bro, who am I to say whatever?
โดยปกติการรบในป่ามักจะเข้าทางฝ่ายตั้งรับ แต่จากคลิปนี้ดูเหมือนทหารไทยสามารถบุกขึ้นเขาภายใต้การยิงได้สำเร็จ ซึ่งไม่ง่ายเลย อยากเห็นการวิเคราะห์เชิงแท็กติกละเอียดกว่านี้จริง ๆ คอมเมนต์ต่อมาไม่ค่อยได้เห็นการรบในป่าจริง ๆ แบบนี้บนคลิปหรอก ปกติ footage สมัยใหม่จะอยู่ในเมือง ทะเลทราย หรือพื้นที่โล่ง แต่ที่นี่คือพุ่มไม้หนาทึบ มุมมองจำกัด และใครที่ยึดที่สูงได้คือได้เปรียบทั้งหมด
Mm.
ทหารไทยชัดเจนมากว่าถ้าใครครองสันเขาได้ก็จะควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมด เหมือนเวอร์ชั่นย่อของสงครามยึดที่สูงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เพียงแต่เพิ่มโดรนเข้ามาในสมการ คอมเมนต์ต่อมา การปักธงคือสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก ถ้าในเชิงยุทธวิธี
Yeah.
การครองเนินนี้หมายถึงการ มองเห็นปราสาทและพื้นที่ร
Bro, what they did here,
อบๆได้หมด
it was powerful.
แต่ในเชิงจิ ต
It was really powerful for, you know, putting that flag over there. It has a big, big signification, bro. Meaning, okay, they've taken over that town, is safe. Anyone that's trying to just vandalize, bro, will be caught. It will be dealt with for real. They can't even go close because they know they've been defeated. That that was cool. That was symbolic.
วิทยาสำหรับทหารและประเทศ การปักธงบนพื้นที่พิพาทคือการประกาศอธิปไตย นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมกองทัพในประวัติศาสตร์ถึงทำสิ่งเดียวกันมาตลอด ตั้งแต่ยุทธการอิโวจิมาจนถึงปัจจุบัน มันเป็นโมเมนต์ที่ทรงพลัง ไม่ว่าจะมองจากฝั่งไหนก็ตาม
Mm-hmm.
คอมเมนต์ต่อมา หลายคนชอบพูดว่ากัมพูชาสร้างกองทัพขึ้นมาเยอะ แต่คลิปนี้แหละคือความจริง พอถึงเวลารบจริงๆ ก็เละเทะ การรบ คิว ซี บี ในป่าไม่ใช่แค่ถือ เอ เค แล้วสาดกระสุนมั่วๆ
Yeah,
แต่ต้องเคลื่อนเป็นทีมภายใต้แรงกดดัน
exactly.
ซึ่ง
<laughs> I, that comment was right, bro. It's not all about having a gun and, you know, shooting Randomly. That is not gonna help. You need tactics. You need to be smart. You need to learn. You need to train. A lot of things is involved, not just having gun and just shooting.
ชัดเจนว่าซ้อมมา เป็น ระบบ
Bro, that's not involved.
ส่วนเขมรก็ดูแค่ยิงสุ่มๆ จนกระสุนหมดมากกว่า จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า กัมพูชามีหน่วยที่เรียกว่า บี เอช คิว อยู่เหมือนกัน
Ah, yeah?
บอกกันว่าฝึกมาเพื่อการรบในป่าโดยเฉพาะ
Okay.
ตามทฤษฎีแล้ว น่าจะพอ
First time I'm hearing about this one.
รับมือการรบประชิดในพื้นที่แบบนี้ได้อยู่ แต่ปัญหาคือไม่มีใครรู้เลยว่าหน่วย บี เอช คิว อยู่ในสมรภูมิภูมะเขือครั้งนี้หรือเปล่า ถ้าเป็นแค่ทหารเกณฑ์หรือทหารประจำการทั่วไป ก็คงไม่แปลกที่จะแพ้ยับ ถึงจะมีหน่วย บี เอช คิว อยู่จริงๆ แต่การฝึกในตำรามันก็ไม่เหมือนกับประสบการณ์การรบจริง ซึ่งนี่แหละคือจุดที่รบพิเศษไทยเหนือกว่า คอมเมนต์ต่อมา ตอนที่ทหารด้านหลังยิงกดสนับสนุน ทั้งที่มีพวกตัวเองอยู่ข้างหน้าเนี่ยทำเอาผมเกรงเลย ในการฝึกแบบตะวันตกมักถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงที่จะยิงโดนพวกเดียวกัน แต่ก็คิดว่ามาตรฐานการฝึก เอส โอ พี ของพวกเขาอาจต่างออกไป ถ้าทหารถูกฝึกมาให้คาดการณ์ว่ามีการยิงสนับสนุนจากด้านหลัง
Mm.
มันอาจจะไม่เสี่ยงเท่าที่เราคิด แต่ขอบเขตของความผิดพลาดมันแคบจนดูน่ากลัวจริงๆ จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า
Yeah.
ใช่ครับ ตอนแรกผมก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันบ้าชัดๆ แต่ถ้าสังเกตดีๆ การยิงจากด้านหลังมันไม่ได้เล็งตรงผ่านหัวพวกเดียวกัน แต่เบี่ยงมานิดหน่อย แสดงว่ามันเป็นเทคนิคที่ซ้อมมาแล้ว โดยหน่วยสนับสนุนจะยิงออกด้านข้างเล็กน้อย เพื่อกดดันศัตรู แต่ลดโอกาสเสี่ยงยิงโดนเพื่อน ในพื้นที่อย่างป่าหรือสันเขา มันไม่ค่อยมีช่องยิงปลอดภัยสมบูรณ์อยู่แล้วทำให้ต้องปรับหลักยุทธวิธีตามสภาพแวดล้อม แน่นอนว่าความเสี่ยงยังมีจริง ถ้าใครพลาดก้าวเดียว หรือยิงช้าไปนิดเดียว ก็อาจเกิดเรื่องร้ายแรงได้
Mm.
แต่ผมมองว่ามันสะท้อนถึงความมั่นใจในระดับการฝึก
Exactly, bro.
และความเคยชินของ ร่างกาย
Bro, you know, I think the, the Thailand soldiers are well trained, bro.
มันไม่
I think everything is a point. To fight against a country uh, like Cambodia, I think they can pretty handle it. It shouldn't be it shouldn't be that difficult, if I may say, you know.
ใช่แนวทางแบบนาโต้ที่เน้นปลอดภัยสุดๆ แต่เป็นการอาศัยความไว้ใจและวินัยสูงสุดในหน่วย คอมเมนต์ต่อมา ผมเป็นลูกครึ่งไทยที่อยู่ออสเตรเลีย ตอนเอาคลิปนี้ให้แม่ดู แม่ร้องไห้ตรงฉากสุดท้าย
Mm,
สำหรับคนรุ่นแม่ ธงชาติไม่ใช่แค่ผืนผ้า แต่คือความทรงจำ การเสียสละ และอัตลักษณ์ คลิปนี้ถ่ายทอดสิ่งนั้นออกมาได้สมบูรณ์แบบ การเห็นทหารสู้ท่ามกลางเสียงปืน แล้วสุดท้ายยกธงขึ้นด้วยมือที่มั่นคง เป็นภาพที่จะไม่มีวันลืม คอมเมนต์ต่อมา โคตรอยากได้แบบซีรี
mm. Bro, the, the,
ส์เต็มๆเลยคลิปหนึ่งนาทีมันสั้น
a lot a lot of comments encouraging the soldiers, bro.
เกิน เหมือนเรียกน้ำย่อย อยากดูว่าการโจมตีเริ่มยังไง การประสานงานเป็นแบบไหน อยากได้ยินเสียงวิทยุสื่อสารด้วย ในฐานะคนที่สนใจประวัติศาสตร์การทหาร การได้เห็นการรบจริง ๆ ของทหารยุคใหม่ในพื้นที่พิพาทมันมีคุณค่ามาก สงครามไทยกัมพูชาไม่ค่อยขึ้นข่าวใหญ่ แต่คลิปแบบนี้ทำให้เห็นว่ามันตึงเครียดขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมา ถ้าการรบนี้เป็นการผลักดันครั้งสุดท้าย ก่อนที่ทรัมป์จะประกาศหยุดยิงจริงๆ
Uh-huh.
มันแทบจะเป็นฉากภาพยนตร์เลยด้วยซ้ำ เหมือนจะได้ยินคำสั่งหยุดยิงดังขึ้น หลังจากธงถูกปักลงไป ช่วงเวลาแบบนี้แหละ ที่จะถูกจารึกไว้ แม้การเมืองเบื้องหลังจะซับซ้อนก็ตาม คอมเมนต์ต่อมา ถ้าใครเคยศึกษาความขัด
Wow.
แย้งบริเวณปราสาทเขา
You know,
พระวิหารมาก่อน
people are imagining things.
จะรู้ว่า ภูมะเขือไม่ใช่ภูเขาธรรมดา
They are, they are far, bro.
มันคือจุดที่สามารถมองเห็นปราสาทและพื้นที่รอบข้างได้ การที่กัมพูชาเสียตรงนี้ให้ไทย เท่ากับว่าพวกเขาต้องทำงานในพื้นที่แบบตาบอด ซึ่งอธิบายภาพศพที่หลุดออกมาบนดาร์กเว็บได้เลย พวกเขาน่าจะพยายามบุกยึดคืนหลายระลอก และผลลัพธ์ก็ชัดเจนว่าเละ คอมเมนต์ต่อมา สิ่งที่ผมอยากเห็นคือเวอร์ชั่นที่ยาวกว่านี้ แบบไม่ตัดต่อ ไฮไลท์แค่หนึ่งนาที มันดูเหมือนหนัง เหมือนสื่อชวนเชื่อ
Mm.
แต่ก็ปิดบังด้านจริงของรบไปด้วย
It's crazy.
มีใครบาดเจ็บหรือเปล่า พวกเขาเคลื่อนตัวขึ้นสันเขาชันๆนั้นยังไง ถ้ามีเวอร์ชั่นเต็ม คงช่วยให้เห็นภาพที่แท้จริงได้ชัดกว่านี้
Man, bro, this one is something else. Damn. I just hope, I just hope the Thailand soldiers didn't uh, lost a lot of lives, you know, during this one. I think this one was done, you know, very recently, bro. Because, bro, it, it's gone all over the place. Damn. But I just pray this war should just come to an end real quick so that everybody should just be in peace and safe. You know, love for this world, love for everybody. We love the Cambodians. We love the Thailanders. We love everyone. Everyone should just like be in peace and let love reign. Ladies and gentlemen, thanks to you for watching. Please be safe out there. Take good care of yourself. Don't play. Maybe I'm gonna see you in my next episode, my G's. Peace out.